แล้วหลายคนคิดว่าจะลดความอ้วนต้องไปวิ่งก่อน พี่เจสคิดยังไงกับจะลดความอ้วนต้องเน้น cardio เยอะ
ไม่เลยค่ะจะบอกว่าการลดความอ้วนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ cardio ไม่ขึ้นอยู่กับออกกำลังกายแต่มันขึ้นอยู่กับอาหารแต่ว่าใครเหนื่อยอยู่ตอนนี้นะคะหยุดออกกำลังกายหนักๆแล้วก็ไปทานอาหารกินอาหารดี
ๆอืม โอเค ค่ะ แล้วทำไมตอนนี้คนเป็น metabolic syndrome
ๆอาหารไง
สุดท้ายก็จบที่อาหาร
วิวัฒนาการอาหารไงน้ำตาลเอยขนมปังเอยทุกอย่างที่มันแปรรูปอะมันทำให้ระบบภายในของเราต่อมไร้ท่อของเรามันพังไปหมด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Miss Happy Diet ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ และตอนนี้เมย์ก็อยู่กับพี่เจส Be Fit with Jess นะคะ
สวัสดี ค่ะเจสเองค่ะ
ติดตามมานานมาก
ขอบคุณมากเลย
เคยเป็นนักเรียนด้วยนะคะ
จำได้ค่ะ
แต่ทำไม่จบอะพี่เจ
แต่ทำไม่จบไม่เป็นไรค่ะพี่เข้าใจ
สต้องมาเริ่มใหม่ ให้พี่เจสแนะนำตัวดีกว่าว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างคะ
ได้เลยเจสนะคะเจสทำเพจ training ออนไลน์ด้วยเนาะแล้วก็มี Instagram ด้วยให้ความรู้ทางเรื่องอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเลยนะคะแล้วก็เจสเนี่ยทำ online training มาประมาณ10ปีละแล้วก็ตอนนี้ทำ product ของตัวเองด้วยก็มีหลายตัวมากเลยค่ะทั้งโปรตีนโปรไบโอติกพรีไบโอติกนะคะไปสามารถไปดูในเพจ Be Fit Balance ได้เลยค่ะ
อุปกรณ์ออกกำลังกายยังขายอยู่ไหมคะ
อุปกรณ์ออกกำลังกายด้วยกำลังจะหมดจริงๆหมดไปแล้วตัวหนึ่งนะไม่ขายแล้ว
เปลี่ยนละ
ใช่เปลี่ยนแต่ว่าอีกตัวหนึ่งยังขายอยู่สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ค่ะ แต่จริงๆที่เมย์เคย train กับพี่เจสอะเมย์ว่าเหมาะกับคนที่ยังไม่เคยเริ่มกิน clean หรือออกกำลังกายเมย์ว่าเป็น
อือหือ
starting point ที่ดีมากๆเพราะพี่เจสเนี่ยคือเราถามอะไรเขาก็ตอบตลอดเวลาตอบหมดเลยเนาะแล้วเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารและการออกกำลังไปในตัวเมย์ว่าเรียนรู้เรื่อง basic อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมเออ อือหือ ใช่ใช่เพราะว่าคือจริงๆด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยที่เริ่ม train อะเนื่องจากว่ารู้ว่าความรู้รอบตัวมันเยอะมากแล้วแบบสื่อทุกอย่างมันก็บอกอะไรที่มันต่างกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามาได้เรียนมาได้อ่านหนังสือเรารู้จริงๆว่าวิทยาศาสตร์เรื่องร่างกายคนเรื่องอาหารเนี่ยมันเป็นยังไงแล้ว
อืม อืม
myth ที่เขาพูดกันเนี่ยมันโอเคไม่โอเคถูกไม่ถูกยังไงเราก็อยากจะสื่อให้คนอื่นรู้โดยที่ให้เป็นภาษาที่
อืม
digest ง่ายอะเหมือนแบบอ่านแล้วแบบเราเข้าใจง่ายไม่วิทยาศาสตร์มากเกินไปแล้วก็นำไปใช้ได้จริง
อืม แล้วแม้ว่าที่เราคุยกันเรามีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันมากๆก็คือเวลาที่เราอ่านเรา
อือหือ
study แล้วเราชอบมาลองกับตัวเองก่อนด้วยเออ
ใช่ เออพี่ก็ชอบ
ถึงจะไปเล่าต่อได้ป่ะคะ
ใช่ใช่อย่างอีติดน้ำตาลที่เราก็ทำใช่
โอ้โห อ่า
คือเหมือนแบบเราเห็นคนอื่นเขาทำกันเยอะเนาะเราก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยว่าคนคนนั้นความ sensitive กับน้ำตาลมันเป็นยังไงมันไม่ใช่ว่า you ไปดูสื่อเสร็จโอ้ยกินอันนี้พุ่งขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม
you ทำ you อาจจะไม่พุ่งขนาดนั้นก็ได้นะถ้าเกิดว่าแบบ
จริง
you กินกับอะไรอย่างอื่นก็อาจจะไม่พุ่งขนาดนี้ก็ได้นะแล้วแต่ช่วงเดือนก็เหมือนกันประจำเดือนที่มาฮอร์โมนที่เรามีตอนนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นด้วยว่าน้ำตาลจะพุ่งขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อืม ไม่ว่าสุดท้ายแล้วทำมา10 กว่าปีสิ่งที่เมย์เรียนรู้ก็คือร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วสิ่งที่แต่ละคนควรจะเรียนรู้ที่สุดก็คือการอ่านร่างกายตัวเองการเข้าใจ energy หรือสัญญาณร่างกายของตัวเองให้เป็นอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ต้องฟังตัวเอง ใช่คือวิทยาศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์แหละ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะร่างกายเราอย่างที่บอกมันทุกคนมันต่างกันหมด อย่างเวลาพี่ plan อาหารอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบคุณเจสแคลอรี่เท่าไหร่ โปรตีน carb ไขมันได้เท่าไหร่
อืมอื
มันพอไหมแคลอรี่เท่านี้มันไม่มากเกินไปหรออะไรเงี้ยคือบางคนก็บอกว่าคุณเจสดูเหมือนแคลอรี่มันน้อยมากเลยนะแต่เรากินแล้วอิ่มมากเลยนะแล้วแบบเฮ้ยแต่กลัวจะโยโย่ไหมอะระบบเผาผลาญจะต่ำไหมอะไรเงี้ยแต่คือจะบอกเลยว่าเอาจริงๆเมื่อก่อนเนี้ยคนก็มานั่งนับหรอกว่าแคลอรี่เท่าไหร่
อืมอืมอืม อืม
แล้ววิวัฒนาการอะตอนนี้กับเมื่อก่อนมันไม่เหมือนกันแต่คนสมัยก่อนเขาขยับเยอะเขากินอาหารที่ไม่แปรรูปเขาไม่อ้วนขึ้นอะ
อืมอืม
เขาทำได้ยังไงแล้วรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอาหารที่เขากินเมื่อก่อนเนี้ยเขาแทบจะไม่มีเวลามานั่งกินตลอดเวลานั่ง make sure ทุกวันแคลอรี่จะพร้อมจะตรงแบบทุกวันขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้เป็น
อืม
metabolic syndrome นะนึกออกปะ
แล้วทำไมตอนนี้คนเป็น metabolic syndrome
อาหารไง
สุดท้ายก็จบที่อาหาร
วิวัฒนาการอาหารไง
เออ
น้ำตาลเอยขนมปังเอยทุกอย่างที่มันแปรรูปอะมันทำให้ระบบภายในของเราต่อมไร้ท่อของเรามันพังไปหมดส่งสัญญาณฮอร์โมนได้ไม่ดีร่างกายเราก็เผาผลาญได้ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วคนมาดันมองว่าแบบเฮ้ยฉันกินน้อยอะ
อืมโอเค
เออฉันจะแบบระบบเผาผลาญจะต่ำไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เริ่มเห็นภาพเลยสมมุติเรากินอาหาร process 1กำมืออย่างเงี้ยแล้วกินอาหารจากธรรมชาติ1กำมือร่างกายมันทำงานหนักไม่เท่ากันถูกป่ะคะแล้วร่างกายความพังจากการย่อย2อย่างเนี้ยก็คือไม่เหมือนกัน
อืม อืม มันไม่เหมือนกันใช่พอเข้าไปน้ำตาลพุ่งเยอะแล้วถ้าเกิดว่ากินอะไรที่มัน
อืม
process แล้วน้ำตาลสูงอย่างเงี้ยพอน้ำตาลพุ่งเยอะอินซูลินมันหลั่งเยอะมากแล้วถ้าเกิดว่า constantly แบบหลั่งเยอะๆอินซูลินหลั่งเยอะๆตลอดเวลาเป็น insulin resistant คราวนี้แหละร่างกายไม่สามารถเอาอาหารมาใช้เป็นพลังงานได้แล้วแต่ว่าคนที่แบบทานดีถึงแม้ว่าจะแคลอรี่เยอะก็ตามมันใช้เวลาใช้พลังงานในการย่อยมากกว่าเดิมมีทั้งใยอาหารอินซูลินเราก็ทำหน้าที่ปกติมันก็ทำหน้าที่ดีไปได้เรื่อยๆมันเป็นเหมือนการเผาผลาญได้มากกว่าการกิน processed food ทั้งๆที่แคลอรี่เท่ากันอะ
คือการกินดีกินอาหารจากธรรมชาติก็คืออะไรที่ขึ้นจากดินหาได้ตามธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยมันคือ
อืม ใช่ไม่ถูกแปลงรูป
การกินเพื่อไปบำรุงร่างกายไม่ได้ไปให้ภาระร่างกายประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ เออใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีความรู้เรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายเลยพี่เจสว่าเขาควรจะเริ่มจากอะไรดีคะ
อือฮึ ถ้าไม่รู้เลยนะคะแนะนำว่าง่ายๆอย่างที่พี่บอกเลยอะไรก็ได้ที่ไม่แปรรูปคือถึงแม้ว่าจะแบบบางอย่างอย่างเงี้ยอย่างอาหารในเซเว่นอย่างเงี้ยถ้าถามพี่นะมันอาจจะดูเหมือนไม่แปรรูปก็จริงอย่างพวกไก่ในซอง
อืม โอ้โฮลองไปอ่านข้างหลัง มีอะไรมากกว่าไก่เยอะมาก
พี่แบบ คือแต่ถ้าถามพี่อ่ะมันยังเป็น choice ที่แบบ better choice choice ที่ดีขึ้นให้กับบางคนแทนที่จะไปกินอะไรอย่างอื่นที่แบบ KFC ไส้กรอกถูกต้องอย่างแบบไก่
อืม ไส้กรอก อา
CP ในถุงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังโอเคกว่าการที่เราไปเลือกกินไส้กรอกอะนึกออกปะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างน้อยมันก็เป็นโปรตีนมันก็เป็นเนื้อสัตว์แต่ถ้าระยะยาวอะถ้าถามพี่พี่จะแนะนำว่าเออเปลี่ยนบ้างก็ดี
อืม อืม อืม
เพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ในพลาสติกอ่ะมันทำให้ต่อมไร้ท่อของเราอ่ะ มันไปรบกวนต่อมไร้ท่อของเราทำให้ฮอร์โมนของเราทำหน้าที่ผิดปกติเหมือนกัน
ทำให้เราเครียด
เป็น obesogen อ่ะเหมือนเป็นเหมือนแบบเออมันเป็นเหมือนสารพิษที่เข้าไปในร่างกายอ่ะ
อืม
โอ้ และทำให้ร่างกายเราทำหน้าที่ผิดปกติด้วยเหมือนกัน
ถ้าเกิดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือว่าหนึ่งในความสาเหตุของความอ้วนก็คือความเครียด
ใช
แล้วความเครียดไม่ใช่ทำงานเครียดอย่างเดียวเนาะ
่ ถูกต้อง
เวลาเรากินอะไรไม่ดีร่างกายก็เครียดในการย่อยมันก็อ้วนได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ ใช่ใช
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเริ่มดูแลตัวเองอยากเริ่มลดหุ่นลดความอ้วนดีกว่า
่ เออ
เริ่มที่อาหารก่อน
ใช่ค่ะ
ก็คือลดการกินของแปรรูป
ใช่ลดการกินของแปรรูปพยายามเน้นที่อาหารที่มันมีสีสันเยอะๆอะแล้วก็มันถูกปลูกมาได้
ค่ะ
อย่าไปดูอะไรที่มันแปรรูปมากเกินไปจริงๆแค่
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
add ผักเข้ามา คือถ้าเกิดว่าใครเริ่มจริงๆเลยนะ แค่ add ผักเข้ามาผลไม้เข้ามาให้มากขึ้นอ่ะ
อืมอืม
มันก็จะลดความอยากในการกินอะไรที่ไม่ดีแล้วอันนั้นเป็นเหมือนวิธี
จริง
coaching ที่แบบพี่พยายามใช้เสมอ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราแบบเราโค้ชคนให้ดูแลตัวเองมากขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่บอกว่าแบบตุ้มเดียวเลย you ต้องทำแบบนี้
อืมอืม
แต่คือเราบอกว่าแนะนำว่าแบบสิ่งที่ you อาจจะทำเพิ่มได้ที่คิดว่า healthy มากขึ้นอ่ะ you คิดว่า you ทำอะไรได้ เขาจะบอกได้เลย และนี่แหละคือสิ่งแรก
อืม
ที่ you ทำได้ สิ่งที่สองออกกำลังกาย
อ่ะออกกำลังกายถ้าไม่รู้จะทำอะไรเลยทำอะไรดี
ถ้าไม่รู้จะทำอะไรเลย
ค่ะ
แล้วไม่เคย weight ไม่เคยมีใครมาแนะนำลองเปิด YouTube ดู
อืม
เน้นแบบ beginner ก็ได้
ช่อง Be Fit with Jess มีไหมคะ
Be Fit with Jess ก็ได้
ค่ะเออ
<laughs> ใช่แล้วก็เดินมากขึ้นก็ได้ เหมือนแบบจอดรถไกลขึ้น ไปเดินห้างมากขึ้นก็ยังได้เหมือนกัน
หมายว่าเดิน work มากๆในการ lean ไขมัน
ใช่ ใช
เดิน่แบบเมื่อก่อนไปขับรถไปทุกที่เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นรถไฟฟ้าเดินไปนู่นไปนี่จอดรถไม่ต้องติดประตูทางเข้ามากก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ใช่ๆพี่ว่าเดินมันดีมากเวลาเราไปต่างประเทศเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสังเกตตัวเองว่ากินอะไรแล้วเฮ้ยทำไมมันไม่อ้วนวะพออยู่ไทยแล้วแบบกินอะไรนิดหน่อยน้ำหนักขึ้นแล้วจริงๆมันมีความหมายมากเลยนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เรากินเข้าไปอะมันดูเหมือนจะแคลอรี่เยอะก็จริง
อืม อืม
แต่ว่าเขามองแค่ว่าไอ้สิ่งนี้มันแคลอรี่เท่าไหร่แต่ว่าเขาไม่มองว่าณขณะนั้นน่ะด้วยการที่ว่าร่างกายต้องนั่งดำรงชีวิตอยู่ให้ได้หายใจออร์แกนทำงานปกติทุกอย่างมันใช้แคลอรี่เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่แคลอรี่ที่เรากินเข้าไปตรงนั้น แต่มันต้องรวมถึงแคลอรี่ที่เราเผาผลาญอยู่ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
แล้วก็บวกเข้าไปมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเอาออกในสิ่งที่เรากินเสมอไป เราแค่คิดว่าเราขยับมากขึ้นหลังจากที่เรากิน
ก็คือสรุปว่าถ้ายังไม่เคยออกกำลังกายอะไรเลยเริ่มจากขยับร่างกายให้มากขึ้น
ขยับมากขึ้นใช่
เดินให้มากขึ้นก็ได้ถ้าเกิดอยากออกกำลังกายเป็นท่าก็ไปเปิด
ใช่
YouTube ได้แต่ต้องระวังไม่ควรใช้เวทหนักเกินเนาะเดี๋ยวบาดเจ็บ
ถูกต้อง ใช่ค่ะอ้อพี่ขอแนะนำเรื่องออกกำลังกายนิดนึงเพราะว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรมาเลยอะไรเงี้ยแล้วบางทีไปตาม
ค่ะ อืม
YouTube เลยอะค่ะมันจะมีพวกท่ากระโดดท่าจำพวกท่าอะไรเงี้ยคืออย่าไปทำทันทีให้ไปเน้นแบบพี่แนะนำนะถ้าเริ่มแรกเลยเน้นพวกพิลาทิส
อ่า low impact
ที่เขาทำตามได้ง่ายๆอะ
อืม
เออพวกเนี้ยดีเพราะว่ามันได้กล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วมันก็เน้น balance ด้วยทั้งเรื่องแกนกลางลำตัวแล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กที่ช่วยในเรื่อง endurance เรื่องแบบความทนทานของกล้ามเนื้อการออกกำลังกายต้องเริ่มจากตรงนั้นคือถ้าเกิดว่าเริ่มแบบเข้ามาแล้วถึงแบบโหยถือดัมเบลเริ่ม
อืม อืม
strength เลยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้
ผ่านมาแล้วเมื่อก่อนเมย์แบบ
มันจะบาดเจ็บ
หลังล่างอักเสบไปเลยค่ะใช่
เจ็บใช่ไหมเอ
อืม
เพราะว่าคนเราต้องเริ่มจาก balance stability ก่อน แล้วไป endurance เสร็จแล้วไป strength ไปสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ไป strength แล้วค่อยไป power ถ้าเกิดว่า you อยากจะไปต่อ
อ๋อ
you ก็ไปต่อได้ อันนี้เป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนโมเดลใช่โมเดลของการแบบ
อืม
training
มันก็เริ่ม search ใน YouTube แบบ low impact exercise อะไรแบบแล้วค่อยเริ่มจากแบบ
ใช่ใช่
weight เล็กๆอะไรแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ บางคนเริ่มจากโยคะอันนี้ก็โอเค
แต่โยคะต้องระวังเพราะว่าเมื่อก่อนเมย์ก็เริ่มจากโยคะแล้วด้วยความเป็นคนตัวอ่อนมากเราไม่มี
อืม อืม อา
core muscle มันเลยหลังล่างอักเสบไปเลยเพราะว่าเราตัวอ่อนมาก
อาโอเคเบนด้วยอะไรด้วยใช่ไหมเราต้องระวัง
ใช่เราต้องเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาต้องเกร็งให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ยิ่งเล่นโยคะยิ่งตัวอ่อนยิ่งสะใจไง
เออ อาๆๆ
back bend ไปเรื่อยๆใช่
มันไม่ได้นะเออ
ไม่ว่าเริ่มจากพิลาทิสอะดีแล้วเป็น core strength
เออ ใช่คือโยคะของพี่อะพี่ขอให้ครูมาสอนเนื่องจากว่าพี่อยากให้ไหล่พี่ด้านซ้ายที่มันยกอะกดลงแล้วให้มัน
ค่ะ อืม ค่ะ
balance เนื่องจากว่าพี่ปั๊มนมให้นมลูกแล้วมัน
อืม อ๋อ
muscle imbalance ไปแล้วอะแล้วพี่ก็เลยจ้างครูสอนโยคะมาแบบช่วยดูท่าพี่ตอนที่เล่นแล้วพอแบบทำแบบ
ค่ะ อืม
over time พี่รู้สึกเลยว่าหลังดีขึ้น posture ดีขึ้น
อืม
คือให้คนแบบมาสอนที่บ้านมา fix ท่าก็ได้หรือไปเข้าคลาสก็ได้แต่ถ้าถามพี่อะเข้าคลาสอะครูเขาไม่โฟกัสเยอะขนาดนั้น
จริง แต่เมย์บอกเลยนะว่าการ invest ใน private PT อ่ะ
อืม
มันคุ้มค่ามากทำอย่างน้อยสัก
คุ้ม
5-10 session ให้เรารู้เรื่องมี
ใช่
body awareness ตัวเองว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนจุดควรระวังตรงไหนอะค่ะแล้วอีกหน่อยเข้าไปเข้า
ใช่
group class
ใช
ไม่งั้นนะบาดเจ็บค่ารักษาไม่คุ้มเลยอะแล้วเวลาที่มันต้องเสียไปด้วย
่ ใช่ จริงเพราะว่าหลายๆคนน่ะเหมือนแบบเล่นมาเองมาเองตลอดอย่างเงี้ยมันพอถ้าเกิดมันเกิด
ค่ะ
muscle imbalance เมื่อไหร่อะแล้วเราไม่ fix มันเลยอะมันจะไปไกลมาก
โอ้โหเมย์เกือบต้องผ่าหลัง
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ แล้วก็แก้ได้กลับไปเล่นพิลาทิสทำแบบกายภาพอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ เออจริง
ตอนนี้เลยเข็ดมากระวังมาก
ถ้าถามแบบถ้า invest ได้ในแบบพวกขนาดพี่เองพี่ก็แบบมี PT ช่วงแรกอะที่พี่กลับมาหลังจากที่คลอดแฝดอะเพราะพี่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแล้วแบบพี่รู้สึกว่าพี่ปวดหลังแล้วพี่ก็เลยให้เขาคอยดูท่าให้ปรากฏว่าเขา
อืมอืม ค่ะ
fix ท่าให้แล้วก็แบบเจอ PT ดีคือมีชัยไปกว่าครึ่ง
แต่จะบอกว่าเรามันยากมากเลยเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ PT ก็เยอะแต่ไม่ได้อยากว่าอะไรนะแต่บางคนก็ไม่เป๊ะ
ใช่ใช่ ใช่บางคนเขาไม่มีประสบการณ์ในการ
คือ
train เขามีทฤษฎี
คือแมวว่าทำไงดีถ้าอย่างนั้นเขาจะรู้ได้ไงว่า
เออ
PT อันคนนี้ดีหรือไม่ดี
ถ้าถามพี่เลยนะเวลาที่เราออกอะค่ะคือเหมือนพยายามดูว่าเขาเนี่ยโฟกัสที่ตัวเราหรือเปล่าแล้วเขาคอยบอกไหมว่าเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
movement ตรงเนี้ยขยับตรงนี้นิดนึงแล้ว you จะได้กล้ามเนื้อมัดนี้มากขึ้นหรือเขาสอนอยู่ว่าอะตรงนี้เนี่ยตรงนี้ต้องเกร็งนะไม่งั้นตรงเนี้ยจะเจ็บคืออย่างพี่เวลา
อ๋อ
pull up อย่างเงี้ยค่ะคือคน pull up อะส่วนใหญ่จะใช้แบบ compensate muscle ส่วนหน้าเยอะมาก
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่า you ได้ PT ที่ดี เขาจะบอกเลยว่า you แอนอกมากขึ้นนะ เชิดคางขึ้นแบบพยายามดึงแล้วก็เกร็งหน้าท้องพยายามใช้ปีกหลังดึง ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่า you เนี่ยดึงด้วยการใช้กล้ามเนื้อผิดส่วน เขาจะต้องหยุด you ทันที
อ่า
ไม่ปล่อยให้ you ทำต่อไม่งั้นร่างกาย
ค่ะ
you จะจำอะนั่นแหละ
ใช่
สาเหตุของการเกิด muscle imbalance เพราะว่าพอเราทำไปเรื่อยๆ
อืม
ร่างกายมันจำแล้วโอ๊ยท่านี้ต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยคือมันมาอัตโนมัติอะมันเป็นเหมือนการเดินการวิ่งการอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าร่างกายเราจำในตรงนั้นที่เรา movement แล้วอะร่างกายมันก็จะไม่เปลี่ยนอะ
อืม
พี่อะมี PT ของพี่อะเพื่อที่จะเปลี่ยน proprioceptive ของพี่นี่แหละ เพื่อที่ให้เราจำร่างกายเราจำว่าตรงเนี้ยต้องทำแบบนี้ เมื่อก่อนพี่เคย snatch ใช่ไหมแล้วพี่เจ็บไหล่ตอนนี้พี่ไม่เจ็บละเพราะพี่รู้แล้วว่าต้องบีบปีกหลังยังไงเออ
อืม อ่าแค่เปลี่ยนนิดเดียวพวกเนี้ย
ใช่เปลี่ยนนิดเดียว
แล้วมันจะ target ได้ถูกจุดมากขึ้นด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วหลายคนคิดว่าจะลดความอ้วนต้องไปวิ่งก่อนพี่เจสคิดยังไงกับจะลดความอ้วนต้องเน้น cardio เยอะ
ไม่เลยค่ะจะบอกว่าการลดความอ้วนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ cardio ไม่ขึ้นอยู่กับออกกำลังกายแต่มันขึ้นอยู่กับอาหาร
ๆอืม โอเคก็จบไม่ต้องเหนื่อยฟรี
เออจบคุณไม่ต้องอธิบายเพิ่มมาละอาหารค่ะ อย่าไปต้องไปออกหนัก
<laughs> โอเค
ถ้าเกิดว่าใครเหนื่อยอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
หยุดออกกำลังกายหนักๆแล้วก็ไปทานอาหารไปกินอาหารดีๆไม่ต้อง
เราต้องนับแคลไหมเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเนาะแค่กินอาหารไม่
ไม่ต้องนับ
process
ใช่ ช่วงแรกอย่าได้ไปนับเลยอะ
ค่ะ
แล้วก็แบบแต่ถ้าเกิดว่า you มีคนที่แบบเออคอยมา guide you อะไรเงี้ยเออโอเค
อืม
แต่แบบถ้าช่วงแรกที่ไม่เคยรู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไปทานอาหารที่มันดีแค่นั้นจบ
อ่า แล้วหลายคนมีเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์
อืม
body fat ที่บ้านอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าคนไม่มีอ่ะเขาจะดูได้ยังไงว่า
อืม อ๋อไม่ต้อง worry พี่เองก็พี่ไม่วัดนะ
อ่ะ
คือเหมือนพี่เป็นคนที่พยายามจะออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อให้มัน process แบบดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
แต่พี่ไม่วัดเปอร์เซ็นต์ fat ตัวเองเลย พี่เจอลูกศิษย์ถามพี่บ่อยมาก คุณเจสเปอร์เซ็นต์ fat เท่าไหร่คะ พี่บอกไม่รู้อะ
อ๋อ
<laughs> เออพี่ไม่ค่อยชอบวัด
ก็คือไม่ต้อง fix กับตัวเลข
ใช่ พี่รู้สึกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเครียดอะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดูความการพัฒนาของร่างกายตัวเองก็ดีค่ะ
อืม
แต่จะบอกเลยว่าพี่ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง Tools of Titans เคยได้ยินไหม
อืมเคยได้ยิน
หนังสือเล่มนี้เขาจะมีคนคนหนึ่งคือเขาจะพูดถึงพวกไอดอลหลาย ๆ คนในหนังสือเล่มเดียวเนาะแล้วไอดอลคนนี้พี่จำชื่อไม่ได้ละ
อืม
ซึ่งเขาอะตรวจ body fat ของเขาด้วยการใช้หลายวิธีมาก
อืม อืม
DEXA scan เอาตัวไปจุ่มในน้ำ in body ทุกตัว คือทุกตัวไม่มีตัวไหนเหมือนกันเลยไม่มีเลยจริงๆแล้วเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วอะให้
เลข อ่า
you stick ที่อันเดียว
อ๋อ
แล้วเวลาเดิม
อืม
การกินก็ต้องเหมือนเดิมถ้าท้องว่างไปวัดก็ต้องท้องว่างไปวัด
อ่ะ โอเค
ผู้หญิงรอบเดือนเมื่อไหร่ you ก็ต้องดูว่าวันนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่ของรอบเดือน
โอ
แล้ว you ต้องไปวัดวันเดิ้ม water fluctuations คือแบบสูงมากสำหรับผู้หญิง ช่วงเป็นประจำเดือน ช่วงใกล้จะเป็นประจำเดือนน้ำในร่างกายจะเกิดขึ้นแบบมากขึ้น
อ่า เออมันเป็น cycle อย่างนี้ทุกเดือนของเมย์เลยอะว่าแบบช่วงนี้นะอยู่ก็น้ำหนักขึ้นทำไมวะ
ใช่ <coughs> มันจะบวมพุงจะยืดอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องปกติ
เออใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณมีสิ่งที่คุณจะวัด
อ่า
body fat ของคุณคุณจดไว้ว่านี่วันนี้นะ
อืม
แล้วเวลานี้นะ กินอะไรไปบ้างไหมนะ ตื่นนอนแล้วทำเลยนะ
โอ้โห
เดินก่อนหรือเปล่าก่อนมาทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีผลหมดเลยนะ
อย่าทำอะไรเครียดอะ
ใช่ไง
ไม่ไหวค่ะ
พี่ก็ถึงบอกว่าแบบแต่พี่เจอเยอะที่แบบลูกศิษย์มาถึงบอกว่าคุณเจสเหมือนแบบทำไมเหมือน fat มันขึ้นทำไมกล้ามเนื้อมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาแบบเจาะลึกถามต่อเวลาเดียวกันหรือเปล่า
โอ๊ย
ช่วงนั้นของเดือนหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวนี้มันก็แค่ทำใจแล้วนะว่าทุกเดือนมันก็จะมีช่วงนี้ของเดือนที่มันเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่ต้องไปถ่ายงานก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันหรอกก็ปล่อยมัน่ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ลง
กินอะไรมา ใช่พี่ก็ทำใจ ใช ใช่ มันก็จะมีช่วงแบบถ้าพี่ต้องถ่ายใส่ชุดออกกำลังกายถ่ายเงี้ยยื่นเลยจ้ะแล้วก็แบบเออไข่ตกอ่ะประจำเดือนจะมาละอีก7 วัน
เราต้องทำยังไงอะสมมติว่าคนเขาอยากแบบอ่ะช่วงก่อนประจำเดือนกับ during ประจำเดือนมันมีวิธีการดูแลร่างกายยังไงที่ควรจะช่วย
อืม ถ้า
debloat ได้ไหมอะไรแบบนี้
ยากเพราะมันเป็นเอสโตรเจนนะเอสโตรเจนยังไงมันก็ทำให้เรา bloat อยู่ดี
แต่หลายคนแบบรำคาญการมีประจำเดือนแต่สำหรับเมย์ว่ามันโชคดีมากเลยนะสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนเพราะว่าเป็น
จริง
key indicator ว่าประจำเดือนเรามาไหมเดือนนี้แปลว่าเราดูแลตัวเองได้ถูกต้องเราไม่เครียด
ใช่ ใช
ถ้าเครียดมั่นจะเลื่อนแหละ
แล้วถ้าเกิดว่า once you ประจำเดือนไม่มาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมหน้าเหี่ยวเพราะว่าเอสโตรเจนมันคือสิ่งที่ช่วยทำให้เรามีคอลลาเจนค่ะ you know
โอเค งั้นก็เอาต่อไปค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นแบบอย่าได้อยากแบบว่าไม่มีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมย์เคยอ่านมาว่าช่วงก่อนมีประจำเดือนเป็นช่วงที่เราไม่ควรจะทรหดกับร่างกายไม่ควร fasting ไม่ควรอดอาหารไม่ควรออกกำลังกายหนัก
ใช่ อืม
มากๆๆๆซึ่งมันตรงกันข้ามกับหลายคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้ก่อนประจำเดือนอ่ะมันบวมเราเลยต้องไปอัดเข้ายิมต้องอดอาหารคือไม่ควรเนาะ
เออ โอ้หนักอืมไม่ควรไม่ควร
ค่ะ
คือช่วงที่ก่อนประจำเดือนมาค่ะมันจะมีฮอร์โมนหลายตัวที่มันเกี่ยวข้องเยอะมากๆโปรเจสเตอโรนเอสโตรเจนเนาะสองตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว indicate เลยว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราไม่ดึงไกลโคเจนออกมาจากกล้ามเนื้อเพื่อให้เราใช้งานอันนี้แหละมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อยากของหวานเพราะว่าสิ่งที่มันเก็บอยู่อ่ะมันไม่ปล่อยออกมาให้เราใช้เราก็เลยยิ่งอยากหวานด้วย
อืม
แล้ว มันมีอีกตัวหนึ่งพี่จำชื่อฮอร์โมนไม่ได้แต่ว่ามันทำให้หลอดเลือดเราตีบลง
อืม
มันก็เลยทำให้น้ำในหลอดเลือดของเราอะน้อยลงแต่น้ำในร่างกายจะเยอะขึ้นนะ
อ่า
ซอสของเราก็จะน้อยลงเหมือนกันใครรู้สึกอยากกินเค็มก่อนประจำเดือนมานี่แหละคือสาเหตุ
อ่า โอ้โหนี่เลยค่ะทั้งหวานทั้งเค็ม
ใช่เพราะว่าร่างกายพยายามจะเอาโซเดียมออกจากร่างกายนั่นเองแล้วก็มี
อืม อืม
water retention มากขึ้น น้ำเก็บสะสมมากขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงที่ก่อนประจำเดือนมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นนักกีฬาพยายามกิน carb เยอะๆไว้ก่อน performance อยู่จะไม่ตก ถ้าอยู่กิน carb ถึงแล้วอยู่จะรู้สึกดีขึ้น
อ่าอ่า ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบทั่วไปอย่างเงี้ย คือถ้าใครชอบทำ IF ไม่แนะนำไม่ทำ IF
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกในไกลโคเจนมันไม่ปล่อยมา
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องเตรียมการท้องเผื่อเราจะท้องใช่ไหมแล้วเราต้องกิน
อ่าอ่า เดี๋ยวหมดแรง อืม
carb นี่แหละแล้วก็ต้องดื่มน้ำเยอะขึ้นแล้วก็ต้องกินเกลือเยอะขึ้นนิดนึง
โอเค อ
ถ้าเกิดว่าเราเหงื่อออกเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม งั้นร่างกายเราก็ฉลาดอยู่แล้วนะเขาก็บอกในสิ่งที่เราต้องการ
ฉลาดใช่ ใช่
อย่าไปฝืนเนาะ
ใช่อย่าไปฝืน
เราต้องเป็นมิตรกับเขา
ถ้าเหนื่อยก็พักฟังร่างกายอย่างที่น้องเมย์บอก
เออ ค่ะอาๆๆ
เออ
เราต้องเป็นมิตรกับเขาจะได้ไม่อย่าพยายามไปสู้กับร่างกายอะเมย์ว่าต้อง work ไปด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน
ใช่ ใช่ ใช่ช่วงไข่ตกก็เหมือนกันนะช่วงไข่ตกพี่อาจจะท้องอืด
ค่ะ
เอสโตรเจนมันก็จะสูงเหมือนกันรู้สึกว่าช่วงไข่ตกเอสโตรเจนจะสูงสุดนะถ้าเทียบกับตอนก่อนประจำเดือนมาก่อนประจำเดือนมาโปรเจสเตอโรนจะสูง
อืมค่ะ อืม อืม
แต่ว่าช่วงไข่ตกจะแรงออกกำลังกายดีมาก
อ่า
แต่เอสโตรเจนน่ะคือถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เอสโตรเจนสูงๆอย่างช่วงไข่ตกอะค่ะลองเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะให้ทานอะไรที่มันไม่กระตุ้นน้ำตาลในเลือดมากเกินไป
อ่า
กิน carb เชิงซ้อน
ค่ะ
แล้วก็ nourish ร่างกายเยอะๆอะเพราะตอนนี้เป็นช่วงไข่ตกร่างกายจะบอกให้เรากิน
พวกไขมันดีด้วยไหม
ใช่
ไขมันดีไหมว่าช่วยได้ทุก
โอเมก้า3
วันของเดือน
ใช
<laughs> มันช่วยให้เราอิ่มช่วยบำรุงผิวอะไรแบบเนี้ยซึ่งหลายคนยังกลัวการกินไขมันอยู่
่ ใช่ใช่ เออใช่ถ้าเคยสังเกตตัวเองนะไปลองสังเกตตัวเองช่วงไข่ตกจะรู้สึกว่าแบบฉันผิวสวยอะ
คิดว่าสวยคิดว่าช่วงนี้ฉันสวย
อิ่มฟูเออฉันสวยอะจริงแล้วเขาบอกด้วยนะว่าช่วงเนี้ยเทสโทสเตอโรนจะสูงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่ you จะแบบปิดเดียวงานไปคุยงานให้ทำช่วงนี้
อืมอืมอืม
you จะแบบมีความมั่นใจ
แต่จริงนะแม้ว่าไปลองศึกษาเพิ่มเรื่อง
อืม พี่อะเป็น
cycle syncing
พี่เคยลองดู
แล้ว work ไหม
work คือเหมือนอารมณ์เหมือนแบบแต่ของพี่มันเป็นแนวออกกำลังกายไงพี่ก็แบบเฮ้ยทำไม
อ๋อ
performance ตรงนี้มันดีจังเลยวะ
อ่าอ่า
ทำไมแบบเล่นแล้วมันไม่เหนื่อยทำไมมัน recovery ไวขนาดนี้อะไรเงี้ยพี่ก็มาอ๋อไข่ตกพอดีแล้วก็แบบอ๋ออย่างนี้นี่เองพี่ก็เลยจะพยายาม
ค่ะ อ่าอ่า อืม
plan แบบหา PR ตัวเองอะ
อ๋ออ่าอ่า
personal record ตัวเองในช่วงที่แบบไข่ตก
อ๋อ อ่าอ่า
เออให้มันแบบมาแล้วแบบช่วงก่อนประจำเดือนมาพี่ก็จะแบบเหมือนให้เป็น rest มากขึ้น
เบาๆ
เบาๆเออแล้วก็กินเยอะขึ้นอย่าไปแบบอย่าไป
ค่ะ อืม
strict ตัวเองให้ตัวเองไม่กินอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะไม่ต้องกินจริงๆอ๋อจะบอกอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยความที่ความเครียดอะค่ะคือไอ้ช่วงที่เราจะเป็นประจำเดือนอะถ้าเกิดว่าเรายิ่งทำให้เราร่างกายเราเครียดมากมันก็จะยิ่งหวงไขมันมาก
อ่า
อ่าเหมือนพี่ว่าน้องเมย์น่าจะรู้แล้วเสร็จพอถ้าเกิดว่าเราไปยิ่ง strict ให้ออกกำลังกายหนักนู่นนี่ร่างกายก็จะยิ่งหวงไขมัน
อืม
แทนที่ฉันอยากจะลดพุงแล้วก็น้ำที่มันขึ้นมาตอนช่วงก่อนประจำเดือนมาปรากฏ
บวมกว่าเด
อ้วนขึ้นกว่าเดิมเออ
ิม ซึ่งอันเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่แค่ช่วงประจำเดือนป่ะคะใครที่เริ่มลดความอ้วนแล้วอยู่ๆมาหักดิบกินน้อยออกกำลังกายเยอะร่างกายมันกลัวตาย <laughs> มันจะยิ่งไขมันไม่ลดเนาะมันจะยิ่งอ้วนเนี่ยเป็นสาเหตุที่คนชอบถามว่าทำไมกินดีออกกำลังดีแล้วทำไมน้ำหนักยังไม่ลด
ใช่ ใช่ อืมใช่ เออ อืม
คือเยอะเกินไปเปล่า
ใช่มันหนักเกินไปไหมมันทำให้ร่างกายเครียดไหมการนอนมันมีผลมากอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้การนอนนี้เมย์ว่า make a lot of difference
อ้อมมากคือพี่เองขนาดพี่แบบพี่เป็นคนนอนดีนะแต่ว่าพี่อาจจะมีลูกไงแล้ว
อ่า อ่า
คือการเลี้ยงลูกมันเครียดยิ่งกว่าทำงานที่
ลูกสามนะลูกสามทุกคน
ในบริษัทอ่ะ อ๋อมันเครียดยิ่งกว่าทำงานในบริษัทอ่ะน้องเมย์นึกออกปะ
โอ้
แล้วซึ่งพี่ต้องดูแลตัวเองจริงๆอะ
จริง
จากความเครียดตรงเนี้ยไม่งั้นพี่คงเหมือนแบบไปแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
คงแบบทั้งเหนื่อยทั้งอยากนอนทั้งอยากกินอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ แต่หมายว่า self-care สำคัญสุดเลยอะ
มาก
เพราะถ้าเราพัง สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรามันก็พังเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองก่อน
ใช่ ใช่ใช่คือเหมือนถ้าเราจะสอนให้ลูกแบบ
ค่ะ
calm ได้อะเราต้อง calm ก่อน
แม้ว่า energy มัน transfer กันนะ
มัน transfer
ค่ะ
จริงๆนะเมื่อวานเนี่ย incident แบบชัดเจนมากเลยลูกชายกลับมาบ้านแล้วหงุดหงิดมากแล้วเขาก็เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงจะหนีขึ้นไปบนห้องพี่ยืนรออยู่ตรงบันไดใช่ไหมแล้วพี่ก็มองเขาแล้วพี่ก็บอกว่ากอดกันไหมเออแล้วเสร็จเขาก็หยุดเลยแล้วเขาก็เดินลงมาแล้วก็กอดพี่กำลังจะเดินหนีขึ้นไปข้างบนอ่ะเออ
อ๋อ
แล้วคือมันเป็นเหมือนแบบแล้วคิดดูดิถ้าเกิดว่าพี่ตะคอกเขาด้วยความที่แบบเขากระแทกเท้าอ่ะเดินขึ้นไปอ่ะถ้าพี่ตะคอกใส่เขาอ่ะว่าแบบทำไมทำอย่างนี้นู่นนี่เขาคงไปแล้วอ่ะแต่คือแบบเลี้ยงลูกมันยากมากอยู่
อ่า ไม่แต่ฟังอันเนี้ยไม่ว่ามัน
<laughs> แต่แบบ
apply กับคนอื่นได้นะถึงแม้จะยังไม่มีลูก
ใช่ ไม่ใช่ลูกอย่างเดียว
แม้ว่ามันคือ energy และคนอื่นมันคือตัวเอง
อืม อืม
attitude ที่ you มีให้ตัวเอง you มอบดูแลตัวเองด้วยความรักหรือว่าความโกรธหรือความไม่ชอบตัวเองถ้า
ใช่
you เปลี่ยนจากทัศนคติอยากลดความอ้วนเพราะเราเกลียดตัวเองมาอยากบำรุงอยากรักตัวเองอะ
อืม exactly
ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นและชีวิตมันจะเบาขึ้น
ใช่ ใช่มันจะเบาขึ้นจริงๆ
โอ้ยแม่ว่าดีมากเลยเจ
พี่สอนลูกศิษย์ตลอดโอ้
ส ใครไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะก็ไปช่องพี่เจสหรือว่าอยากได้ PT นะคะก็ติดต่อพี่เจสมาได้เลย
<laughs> ติดต่อได้เลยค่ะยัง train ออนไลน์อยู่ค่ะสู้มากค่ะคุณแม่สู้
แล้วมันจะเป็นแบบ positive approach เพราะเนี่ยอย่างที่บอกไม่ต้องเครียดกับอะไรแคลไม่ต้องนับแค่กินอาหารคลีนเริ่มออกกำลังกายจากเบาๆ
อ่าใช่ใช่ อื ม
พี่เจสเขาสามารถ
อืม
train ได้ตั้งแต่ beginner จนถึง advanced ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยค่ะพี่เน้นแนว holistic มากๆมากๆอืม
ใช่จริงจริงจริง โอ้ยขอบคุณพี่เจสมากเลยค่ะวันนี้สามารถไปติดตามพี่เจสได้ที่ช่อง
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณที่ชวนพี่มา
Be Fit with Jess ค่ะ
<laughs> Be Fit with Jess ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะอืม
แล้วก็ ใช่มีอะไรถามก็คอมเมนต์มาได้นะคะอยากให้ทำเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย